สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ในการวัดระดับน้ำหรือว่าระดับองศา ส่วนใหญ่ก็จะใช้พวกสายยางวัดระดับน้ำบ้าง หรือว่าจะเป็นพวกไม้วัดระดับแบบนี้นะครับ หรือบางทีก็จะใช้พวกเลเซอร์ในการวัดระดับ แต่ว่าบางคนนะครับผมไม่ใช่ช่าง หรือต้องการเนี่ยที่จะใช้งานในการวัดระดับชั่วคราว หรือว่าเกิดเหตุฉุกเฉินที่เราไม่สามารถที่จะหาตัววัดระดับได้นะครับผม ซึ่งเราก็ไม่อยากจะไปซื้อนะครับ เพราะว่าเราใช้งานเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ทีนี้เราพอจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราจะสามารถเอามาแก้ไขปัญหาในการวัดระดับน้ำหรือว่าระดับองศาให้ได้ตามที่เราต้องการบ้างนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็มีแนวทางกับอุปกรณ์ใกล้ตัวที่เราเนี่ยใช้กันอยู่ทุกวันนะครับ แต่ว่า หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามันก็สามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ผมจะนำมาแก้ไขปัญหาในการหาระดับองศานะครับผมก็คือโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองครับผม ซึ่ง ก็เป็นเครื่องมือที่เราเองเนี่ยใช้กันอยู่ทุกวันนะครับ ทีนี้เมื่อได้มาแล้วเราก็ทำการเปิดหน้าจอมือถือของเราขึ้นมาเลย และทีนี้ให้เราลอง search หานะครับผมแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ที่เขียนว่าเข็มทิศนะครับนี่ เมื่อเจอแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับผม มันก็จะขึ้นเป็นตัวเข็มทิศนะครับ แต่ว่าอีกช่องหนึ่งนะครับเขาก็จะเขียนว่า มิเตอร์วัดระดับนะครับผมให้เราเปลี่ยนมาที่ตัว มิเตอร์วัดระดับนะครับผมเรากดเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นเป็นตัวองศานะครับผมโดยมีหมายเลขบอกนะครับผมถ้าเกิดว่าจะเป็นแนวราบนะครับ ก็จะเป็นศูนย์องศานะครับผม นี่ถ้าเกิดว่าได้ระดับพอดีก็จะศูนย์องศา แต่ว่าใครต้องการวัดแบบ ได้ฉาก เก้าสิบ องศาก็ได้นะครับผม นี่ก็จะสามารถวัดได้จะวัดกี่องศาก็ได้นะครับผม สามสิบ องศา สี่สิบห้า ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไป ทดสอบในการวัดให้ดูกันครับ สมมติว่าผมจะใช้ไม้ท่อนนี้นะครับผมในการวัดระดับที่ให้เป็นแนวราบนะครับผมให้ได้ระดับน้ำระดับองศาเนี่ยพอดีนะครับ เราลองเอาโทรศัพท์มาวางดูนะครับผม ตรงนี้นะครับตัวองศามันจะเอียงอยู่ที่ประมาณ ห้า องศา นะครับเมื่อเราวางอย่างนี้เราก็ยกอีกด้านหนึ่งครับผมขึ้นมาเลย ตัวเลขมันก็จะเข้ามา ที่ศูนย์องศานะครับผม เมื่อได้ศูนย์องศาแล้วนะครับก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับก็แปลว่าได้องศาพอดีถ้าเป็นพวกเหล็กก็ทำการเชื่อมแต้มได้เลยหรือว่าถ้าเป็นพวกไม้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำการมาร์คขีดระยะเอาไว้ ก็ง่ายๆนะครับผมทีนี้บางทีนะครับเราต้องการจะวัด องศาให้ได้ฉากนะครับโดยการ ตั้งไม้แบบนี้นะครับแล้วก็เอาโทรศัพท์มาตั้งแนบเลยนะครับผม แล้วก็เราก็ไล่สเกลนะครับ ให้ได้เก้าสิบองศามันก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับผมนี้ ทีนี้ถ้าเราต้องการเอียงองศานะครับผมเช่นสี่สิบห้าองศาหรือว่าหกสิบองศาอะไรเงี้ยแล้วก็เอียง ตัวชิ้นงานแล้วก็โทรศัพท์ไปเลยนะครับผมแล้วก็ปรับระยะตามหมายเลขนะครับ เราต้องการกี่องศาแล้วก็เอียงแล้วก็ทำการล็อกนะครับก็จะง่ายๆนะครับผม สามารถวัด องศาได้หลายอย่างเลย แล้วเราก็สามารถตั้งโทรศัพท์ในแนวตั้งแล้วก็แนวนอนได้หมดนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางเคล็ดลับที่จะช่วยให้เราแก้ปัญหาในการทำงานได้ในเรื่องของการที่เราจะหาระดับองศานะครับระดับน้ำเนี่ยให้ได้องศาตามที่เราต้องการนะครับผมคือว่าท่านใดที่ สนใจหรือว่ามีปัญหานะครับก็ลองนำวิธีการแบบนี้ไปแก้ไขดูได้นะครับผมโทรศัพท์แต่ละรุ่นนะครับอาจจะมีไม่เหมือนแบบรุ่นนี้อันนี้เป็น vivo นะครับผมซึ่งก็มีให้แต่ว่าแบรนด์อื่นผมไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็ลองกดค้นหาดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ